สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับการชี้พิกัดยางเถื่อนนั่นเอง มาฟังรายละเอียดกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ดร.เพิกนะคะ เลิศวงศ์วังพงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย หรือว่าบอร์ดกยท.คนใหม่นั่นเองนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าในการประชุมบอร์ดกยท.ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะคะ ก็คือวันนี้จะมีการรายงานถึงสถานการณ์ราคายางพารา และมีหลายวาระที่จะพิจารณา ซึ่งล่าสุดสถานการณ์ยางพาราในเมียนมาทะลักเข้ามาในประเทศไทย ช่องทางสังขบุรีนะคะ ประมาณแสนกว่าตัน และก็ทางระนองอีกประมาณแสนกว่าตัน มีทั้งยางแผ่นรมควันทุกแบบ ราคายางทางฝั่งนั้นถูกกว่าไทยนะคะ ประมาณครึ่งต่อครึ่ง จาก 30 กว่าบาทมาขาย 70 กว่าบาทนะคะ รถที่จอดขึ้นยางที่สังขบุรีนะคะ กำไรต่อเที่ยวไม่ต่ำกว่า 600,000 บาท วันหนึ่งนะคะ ขึ้น 30 เที่ยว เงินนั้นไปตกกับใคร มีกระบวนการคนไทยมาร่วมด้วยแน่นอน อย่างวันก่อนนะคะ มีรถยางไปคว่ำที่หาดใหญ่ที่มีข่าวกันนะคะ ไม่มีพิกัดอะไรที่จะผ่านไปได้ เป็นยางเน่า ไม่มีคุณสมบัติอะไรที่จะทรานเซนหรือว่า ข้ามพรมแดนนั่นเองนะคะ ได้ก็คือคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะคะ จะต้องเข้ามาดู เพราะไม่ว่าจะเป็นผลผลิตอะไรระหว่างประเทศก็แล้วแต่ เรื่องนี้มาส่งผลกระทบให้กับคนไทย ดังนั้นนะคะ ต้องมีมาตรการไม่ให้นำผ่าน หรือถ้านำผ่านก็ต้องมีการเก็บค่าใช้จ่ายกิโลกรัมละ 2 บาท เช่นเดียวกับที่เกษตรกรชาวสวนยางไทยที่ต้องจ่ายเงินกองทุนสะสมชาวสวนยาง เพราะสินค้าไทยผ่านรถไฟจีนก็ไม่ได้ผ่านไปอย่างง่ายๆนะคะ ก็คือซึ่งการนำผ่านจากไทยไปมาเลเซีย สุดท้ายปลายทางได้ของถูกกว่าซื้อจากไทยก็ต้องควรนะคะ ต้องมีการพิจารณา เพราะทั้งๆที่วิ่งผ่านไทยไปทำไมถูกกว่ากันนั่นเองสำหรับการกำกับดูแลสินค้าเข้านะคะ มีองค์ประกอบหลายอย่างหลายหน่วยงาน หน่วยงานด่านแรกเลยนะคะ ก็คือกรมศุลกากร หน่วยงานเกษตรก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะยังมีหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ดูแลเกี่ยวข้องเรื่องลักลอบนะคะ ซึ่งเราเข้าใจว่า ความตกลงระหว่างประเทศให้ผ่านได้ก็จริง แต่ไทยควรมีมาตรการอะไรรองรับ ไม่ให้ส่งผลกระทบกับตลาดยางพาราของประเทศไทยหรือไม่ การนำเข้า 1-2 แสนตันนะคะ อาจจะส่งผลต่อราคาของเราก็คือของราคายางในประเทศไทย ที่วางเป้าหมายไว้ตอนนี้ราคายางในประเทศไทยดีขึ้น 2 คนที่มีอำนาจต่อรองราคาขึ้นจากกลไก ก็พยายามรักษากลไกนี้ไว้ แต่คนที่ลักลอบนำเข้านะคะ ยางจากเมียนมาเข้ามาก็คือคนที่ทำลายกลไก อย่างเมียนมาไม่กี่กิโลนะคะ แต่เมื่อไปขายจะมีการเปรียบเทียบว่าราคาเมียนมามาเท่านี้ แล้วเหตุผลใดเขาจะต้องมารับซื้อยางจากไทยที่แพงกว่าแบบนี้นะคะ ซึ่งแนวโน้มยางพาราของไทย ปัจจุบันกิโลกรัมละ 70 บาท มีโอกาสจะขึ้นไปอีก เพราะว่าคุยกันกับทุกฝ่ายร่วมกันแล้วนะคะ ก็พบว่าเลขที่ควรจะเป็นจริงๆ ราคายางต้องเป็น เลข 3 หลักนะคะ ไม่ใช่ราคานี้ เพราะในอดีตโดนบิดเบือนมานาน และก็การที่หากราคายางพาราจะขึ้นไป 100 บาทต่อกิโลกรัมนั้น ผู้ใช้นะ ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบนะคะ เพราะยังมีแกรบช่วงห่างของราคาอยู่นะคะ ซึ่งเรามองว่าถ้ายางเมียนมายังเป็นแบบนี้ก็คงเห็นจะยาก ถ้าคนเห็นแก่ตัวอยู่ค่ะ ในส่วนของการประสานงานกับชุดปฏิบัติการพญานคราชนั้น หากได้ข่าวจะมียางเถื่อนก็ส่งข่าวไปให้เขา แต่การทำงานทางบอร์ดไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเขา อันนี้ก็คือนายเพิกได้กล่าวไว้นะคะ การลักลอบยางเถื่อนก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ราคายางพาราประเทศไทยได้ตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องอย่างปีที่ผ่านมาที่เห็นกันนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ราคาขยับยางขยับขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันค่ะ